You don't know.
บริการเติมเพชรฟรีไฟลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
ครับก็ขออนุญาต stop คลิปไปสักครู่นะ เราจะมาดูคนคนนี้กัน บุคคลคนนี้ ความโหด rank Grand rank Grand เลยนะครับ ดูความโหดของมันว่าเป็นยังไง อยู่แค่ในป้อมนะครับ ได้ที่1 kill ไป 18 kill ความโหดโหดสุดๆ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่า
มีสะพานลอยก็ไม่รู้
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เจ้ากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ่อมตาย ไอ้ควายเอ้ย อย่าให้กูเจอ
อยากรู้จริงๆว่า GM ปล่อยมาถึงแกนได้ยังไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ